พี่น้องแม่นอีหยังนี่ แม่นอีหยังนี่พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยเด้ แม่นอีหยังนี่พี่น้องเบิ่งแน่ แม่นเห็ดอีหยังนี่พี่น้อง โอ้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 แม่ข่อยเอ้ย แม่นอีหยังนี่พี่น้องอย่าเบิ่งซอยข่อยเด้ พี่น้องแม่นอีหยังดงหยังนี่ โอ้ยแม่ข่อยเอ้ย พี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยเด้ แม่นหยังนี่พี่น้องกินได้บ่ผู้ใดบอกข่อยเด้ แม่นอีหยังนี่พี่น้องกากซากอยู่นี่แม่นอีหยัง บ่ปังคลิปนี้กับปังคลิปใด เห็ดอีหยังพี่น้องเห็ดสน พี่น้องเอ้ย ข่อยอยากให้เจ้าเบิ่ง พี่น้อง หลายให้หลายขาดมาเบิ่งซอยข่อยแน่นี่แม่นหยังนี่ ผู้ใด มาเบิ่งซอยข่อยเด้ คลิปนี้ ข่อยบอกว่า ข่อยสิเข้ามาป่าเนาะพี่น้องข่อยสิมาคลายเครียด พี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยซอยข่อยซอยข่อยเด้ แม่นอีหยังนี่พี่น้อง ปาดอ้อมกว่าอ้อม แม่นเบิดนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ่นล่ะ พี่น้อง เอิ้นซอยข่อยเด้เอิ้นขวัญข่อยเด้ แม่นเบิดพี่น้องอ้อมตัว เพีย แม่นเบิดพี่น้อง ข่อยสะอ่อนจุ่มนี่ดอก ข่อยสะอ่อนจุ่มนี่ดอกพี่น้อง คือพระเวทนี่ ซอยข่อยเด้พี่น้อง โอ้ มันอีหยังนี่ โอ้พี่น้องพี่น้อง อุตายอุตายอุตายอุตะอุตะ เห็ดสนพี่น้อง ป๊าด หนีหมูอ้วนเข้าป่าจ้าพี่น้อง ซอยข่อยแด่ แม่นอีหยังนี่พี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ย ทองคำ What is that? ป๊าด ฮัลโหล พี่น้อง ป๊าดโธ่ แอนยิ้มบ่หุบ ข่อยอยากกรี๊ดลั่นป่าพี่น้อง ข่อยอยากอายคน ข่อยมาปั่นจักรยาน ปาด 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 มันอีหยังนี่ ปาด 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 ดอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เจดีย์เห็ด ข่อยบ่ได้เอามากองไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ได้มากองไว้เด้อ ในถุงผ้านี่ก็เต็มเลยเด้อพี่น้อง ป๊าด พี่น้องแม่นอีหยังนี่ ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย ให้ก็ตัดออกพี่น้อง เนี่ย จนบ่มีหม่องสิขึ้น มึงจีน้อยๆเนี่ยพุ้นล่ะ มึงจีน้อยๆเนี่ยพุ้นล่ะพี่น้อง ป๊าด ปู๊ด <laughs> ซอยข่อยแน่พี่น้อง โอ้ย เห็ดสวนจะมางามแท้ มึงแต่ละดอกเนี่ยพี่น้อง โทรถามพี่แล้วพี่ เพิ่นว่าเห็ดสนว่าซั่น เห็ดโคน เห็ดสน ปาด ปาด ปาดพี่น้อง เอาไปเฮ็ดจังไดเอานี่ ผมบ่ได้เอามากองไว้เด้อนี่พี่น้อง อันนั้นอยู่ในถุงผ้านั่นต่างหากแล้วจ้ะ ปาด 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 อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย มึงเนี่ยเห็ดเด้นี่พี่น้อง แม่สิกลับกล้อง ปาด อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย มึงตะกี้น้อยๆโลด ปาด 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 แม่นเบิดเด้นี่พี่น้อง อ้อมต้น อ้อมต้นสนเลยพี่น้องเอ้ย แม่นอีหยังนี่ อู้ แม่นอีหยังนี่แม่ติ๋ว ไอ้ไหม ลีนเอ้ย แม่นอีหยังนี่ ตาย แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวต่อ ตัดต่อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ